สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงการโคจรโยกย้ายของดาวพระอาทิตย์ค่ะ ซึ่งดาวพระอาทิตย์นั้นเป็นตัวแทนของแสงสว่างนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของผู้นำนะ การที่ดาวพระอาทิตย์ทำการโคจรโยกย้ายในครั้งนี้ ย่อมส่งผลต่อทุกๆลัคนาราศีอย่างแน่นอนค่ะ การโยกย้ายครั้งนี้เกิดขึ้นในช่วงวันที่ 18 ตุลาคม ไปจนถึงวันที่ 17 พฤศจิกายนนะคะทำการโคจรโยกย้ายจากราศีกันย์เข้าสู่ราศีตุลค่ะ กินระยะเวลาประมาณ 1 เดือนเต็มตรงนี้เราจะมาเช็คกันเลยนะ ว่าทั้ง 12 ลัคนาราศีนั้นจะมีผลจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์ค่ะ ชาวสิงห์ท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีสิงห์ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีสิงห์นั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาคมจนถึงวันที่ 15 กันยายนโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ เรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ว่าในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์ทำการโคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้ จะส่งผลอย่างไรต่อคุณบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์คะคุณมีดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนเป็นดาวประจำตัวอยู่แล้วนะคะ ในวันที่ 18 ตุลาคม ปี 2564 นี้ ดาวประจำเนื้อประจำตัวของคุณจะโคจรเข้าสู่ราศีตุลนั่นก็คือมาอยู่ในเรือนสหัชชะนั่นเองค่ะ สหัชชะหมายถึงอะไร หมายถึงบริบทรอบข้างตัวคุณ หมายถึงสังคมเครือข่าย connection เพื่อนฝูงคนรอบข้าง หมายถึงการเดินทางและยังหมายถึงสื่อออนไลน์ สื่อโซเชียลต่างๆ นานาด้วยค่ะ ตรงนี้เนี่ยต้องบอกชาวลัคนาราศีสิงห์หน่อยว่า ใครที่ทำธุรกิจหรือทำกิจการที่เกี่ยวข้องกับออนไลน์ เกี่ยวข้องกับโซเชียลนะคะ บนแพลตฟอร์มต่างๆนะ จะมีมุมที่ดีเกิดขึ้น การที่ชาวลัคนาราศีสิงห์ได้เจอผู้คนบ่อยมากยิ่งขึ้นในช่วงนี้ ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีนะคะ มันจะล้อไปกับดวงชะตา จะส่งโอกาสดีๆให้กับคุณ จะเจอจังหวะดีๆเกี่ยวกับเรื่องของการงานเข้ามาค่ะ รวมถึงชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านใดที่มีเกณฑ์ต้องเดินทาง มีเกณฑ์ต้องติดต่อประสานงานนะคะ ต้องเจรจาซื้อมาขายไปในช่วงนี้ จะมีมุมที่ดีเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของการงานค่ะการเดินทางของชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยเป็นไปได้ทั้งใกล้และไกลเลยนะคะเดินทางไปมาไปมามีการเปลี่ยนที่เปลี่ยนสถานที่เรื่อยๆต้องเจอผู้คนเรื่อยๆแบบนี้จะส่งผลดีต่อดวงชะตารวมถึงชาวลัคนาราศีสิงห์บางคนบอกว่าเราไม่ได้เดินทางเพื่อการงานแต่เราเดินทางไปพักผ่อนแบบนี้ก็ถือว่าจะมีโชคจากเรื่องของการเดินทางเข้ามาเช่นเดียวกันค่ะบางคนวางแผนไปท่องเที่ยวกับครอบครัววางแผนไปท่องเที่ยวกับคนรักคู่รักนะคะสามารถที่จะไปได้ในช่วงนี้การเดินทางจะทำให้คุณสบายอกสบายใจมากยิ่งขึ้นจากความเครียดที่เคยสะสมมาจากเรื่องราวกดดันต่างๆให้คุณได้ไปผ่อนคลายแบบนี้ก็เป็นการชาร์จพลังให้กับตัวเองนะคะอีกประการหนึ่งค่ะชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วงนี้ถ้ามีงานอะไรที่ต้องดีลต้องเจรจาต้องติดต่อกับผู้คนแล้วมันยังไม่สำเร็จนะคะขอแนะนำว่าให้คุยอีกค่ะให้มีการติดต่อไปอีกต้องตามงานต้องถามไถ่นะคะชาวลัคนาราศีสิงห์อย่าเพิ่งตัดสินการปฏิเสธในครั้งแรกอย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งถอยให้คุณลองถามไปอีกนะเว้นระยะสักช่วงหนึ่งแล้วก็ลองติดต่อไปอีกลองเสนออีกแบบนี้จะมีเกณฑ์สำเร็จได้เช่นเดียวกันค่ะในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีสิงห์อาจจะต้องเจอกับการอบรมการสัมมนาหรือการประชุมออนไลน์หรือว่าการที่ได้ข้องเกี่ยวกับผู้คนได้คิดได้วางแผนมีไอเดียใหม่ๆคุณจะมีหัวคิดในเรื่องของการติดต่อเจรจาได้มากขึ้นคำพูดคำจาจะสามารถดึงดูดผู้คนให้เข้ามาติดตามคุณคำพูดคำจาจะสามารถดึงดูดผู้คนให้เข้ามาชื่นชอบคุณคุณจะมีชื่อเสียงเพิ่มมากขึ้นในช่วงนี้สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะการติดต่องานทางไกลงานออนไลน์งานต่างประเทศจะมีมุมที่ดีเกิดขึ้นเช่นเดียวกันค่ะ ในวันที่ 21 ตุลาคม ปี 2564 นะคะ ดาวพระอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุของคุณก็จะโคจรมาอยู่ที่เรือนสหัชชะ มาเจอกันกับดาวพระอาทิตย์นะคะ ต้องบอกตามตรงว่าดาวพระอาทิตย์และดาวพระอังคารนั้นเป็นคู่ศัตรูกัน ไม่ถูกกัน เมื่อมาเจอกันมันอาจจะมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นเกี่ยวกับบ้านรถนะคะ หรือว่าทรัพย์สินมีค่าบางอย่างของคุณ ชาวลัคนาราศีสิงห์อาจจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของการตกแต่งบ้าน ซื้อของใหม่เข้าบ้าน หรืออาจจะมีการซื้อของแล้วมันได้ของที่ไม่ตรงตามสเปค มีคนมาทำอะไรให้คุณแล้วมันไม่ถูกใจคุณ ต้องแก้ไข ต้องรื้อใหม่ ต้องซ่อมแซม ช่วงนี้ต้องระมัดระวังให้ดีนะคะ แล้วการที่ต้องแก้ไขรื้อใหม่ตรงนั้น มันก็ทำให้คุณเสียเงินเพิ่ม ต้องควักเงินเพิ่ม ต้องจ่ายเพิ่ม มีค่าใช้จ่ายเพิ่มมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต้องดูให้ดีวางแผนการเงินของตัวเองให้ดีด้วยนะคะ รายจ่ายค่อนข้างมาก ต้องบอกตรงๆแบบนี้นะ แต่ในช่วงปลายเดือนค่ะ วันที่ 30 ตุลาคม ปี 2564 ดาวพระพุธดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณก็จะโคจรเข้ามา ช่วงนั้นการเงินการทองของชาวลัคนาราศีสิงห์ก็จะมีเกณฑ์ stable มีความโอเคเข้าที่เข้าทางมากยิ่งขึ้นนะคะ คุณจะบริหารจัดการการเงินของตัวเองให้ดี เรื่องการเงินสมัยไม่ค่อยห่วงชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะ เพราะชาวสิงห์มีดาวพระอาทิตย์เป็นดาวประจำตัวอยู่แล้ว คุณจะมีแบบแผน คุณจะมีความเป็นระเบียบในการใช้เงิน ตรงไหนควรใช้ก่อน ตรงไหนควรออม เงินกองไหนที่เราต้องเก็บออมไว้ไม่หยิบมาใช้เงินกองไหนที่เราใช้จ่ายได้ คุณจะมีการจัดสรรที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวค่ะสำหรับเรื่องของอาชีพเสริมโอกาสเงินฟลุกๆในช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีด้วยนะ ส่วนมากแล้วจะได้รับข่าวดีจากคนรอบข้างตัวคุณ หรือตัวเลขที่เกี่ยวกับคนรอบข้าง ตัวเลขที่เกี่ยวกับ connection สามารถที่จะนำมาเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้ในช่วงนี้เลยนะคะสำหรับชาวสิงห์นะ ถือว่าดวงชะตาเริ่มเปิดเริ่มเข้าที่เข้าทางมากยิ่งขึ้นค่ะ แต่โดยภาพรวมแล้วการงานยังมีความเหนื่อย ยังมีความหนัก บางคนต้องเอางานมาคิดที่บ้าน บางคนต้องเอางานมาทำที่บ้าน บางคนใช้บ้านเป็นสถานที่สต็อกสินค้า บางคนใช้บ้านเป็นสถานที่สต็อกของนะคะ หรือใช้บ้านเป็นโฮมออฟฟิศต่างๆ นานานะ มันมีการเกี่ยวข้องกัน มันมีความเชื่อมโยงกันระหว่างบ้านและงานนั่นเองค่ะ ตรงนี้ต้องบอกชาวลัคนาราศีสิงห์ถ้าใครได้มีความเชื่อมโยงกันกับบ้านและงาน จะมีเกณฑ์สำเร็จดีต้องบอกแบบนี้เลยนะคะ แม้ว่ามันจะมีรายจ่ายหรือค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นมาก แต่คุณจะจัดการได้ ปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของการงาน คุณจะค่อยๆคลี่คลายได้ด้วยตัวเองค่ะ คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัย ให้ชาวสิงห์ทุกคนทุกท่านประสบพบเจอกับสิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ